ความเก่งที่ฉันพอมีคือจำเรื่องแปลก แต่แปลกแค่ไหนก็ตามไม่ทันเรื่องแปลกใหม่ๆที่ฉันเจอทุกนาที มีใครสักคนบอกฉันเมื่อตอนสิบขวบ ว่าการเติบโตจะทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ใครคนนั้นไปไหนไม่รู้ตอนนี้ หนังสือเรียนอาจสอนให้คิด แต่ไม่มีใครสอนให้ใช้ชีวิตใครร้องได้มาด้วยกันในหนึ่งสองสาม เพราะฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ ความรู้สึกของการเปิดสิ่งใหม่เป็นอย่างนี้นี่เองครับ มันสวยงามมากและทุกคนที่อยู่ตรงนี้สวยงามมากขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันกับเราในวันนี้ครับ เคยนึกว่าฉันเข้าใจชีวิตทุกอย่าง เวลาผ่านไปกลับกลายไม่รู้สักอย่าง มีเพียงความคิดวัยเด็กของฉันที่เชื่อว่าฉันจะไปได้ดีสักทาง แต่ซ้ายหรือขวาจากไหนฉันก็ไม่ชัวร์กลับหลังไปได้และเข้าไปฉันก็กลัว ทุกคำแนะนำคือป้ายนำทางที่ชี้ไปกี่ทิศทางก็ล้วนมืดมัว วินาทีผ่านไปทุกวัน ความเยาว์ในใจฉันยังคงมีหวังแต่ไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตได้ดีและดูเหมาะสมสักที เพราะฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ เด็กห้าขวบคนหนึ่งมีคำถาม ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อสิ่งใด วันเวลาผ่านไป เด็กคนนั้นยังไม่ได้คำตอบ เรื่องตลกก็คือตอนที่เป็นเด็กกว่านี้ครับผมเคยคิดว่าถ้าเกิดทำได้ผมก็อยากจะ ไปดูคอนเสิร์ตคนเยอะๆโดยที่ผมเป็นคนไม่ดื่มเอาว่าตามตรงผมก็อยากจะอยู่ในที่ที่ผมสามารถไปดูในที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดื่มก็ได้ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีความคิดในวัยเด็กเหมือนกันใช่ไหมครับ ตอนเด็กๆที่เคยรู้สึกว่าไอ้นั่นก็อยากจะทำให้ได้ไอ้นี่อยากจะทำให้ได้ใช่ไหมครับ จนกระทั่งพอไปเข้าไปเรียนบางที เราก็เอาเวลาไปเรียน ไปทำกิจกรรมไปเสริมสร้างความรู้สึกไปเสริมสร้างความรู้ใช่ไหมฮะ บางทีเราก็จะงงๆบ้างโดนครูดุครูด่าบ้าง แอบไปชอบใครบางคนที่เขาก็ไม่ได้ชอบเราบ้าง หรือไปรักใครสักคนหนึ่งเขาก็หักอกเราบ้าง จากประถมไปมัธยมใช่ไหมครับ การบ้านยากขึ้นใช่ไหมครับ พอจากมัธยมไปมหาลัยใช่ไหมครับ thesis ยากไหมครับ เวลาส่ง thesis จบหนึ่งทีมันยากมากเลยแล้วเวลาไปรักใครสักคนแล้วเขาไปรักคนอื่นหรือโดนเพื่อนหักหลังมันยากกว่าใช่ไหมครับ เคยคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ ใครทำงานบ้างครับขอดูมือหน่อยตอนนี้อยู่ในวัยทำงานใช่ไหมครับ คุณรับใช้อะไรอยู่ครับระหว่างความฝันของตัวเองสิ่งที่ตัวเองเคยอยากทำสิ่งที่ตัวเองเคยอยากจะมีอยากจะเป็นแล้วคุณกำลังทำเพื่ออะไรอยู่ครับตอนนี้คุณทำเพื่อเลี้ยงปากท้องเนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ดีคุณทำเพื่อเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ต้องไปจุนเจือคนอื่นมากกว่าตัวเองคุณทำอะไรก็ตามเพื่อคนอื่นมากเกินไปจนคุณรู้สึกหลงทางและลืมความฝันของตัวเองไปแล้วหรือยังขอเสียงคนที่กำลังหลงทางตอนนี้หน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าคุณจะมีทางออก อย่างไร และเราอาจจะไม่มีทางออกให้คุณ เรามีเพียงความหวังแล้วเราอยากให้คุณยังคงมีความเป็นเด็กไว้ในใจอยากให้คุณมีความหวังเก็บเอาไว้ เพราะความหวังนี่แหละคือเส้นทางที่จะทำให้คุณยังมีชีวิตต่ออยู่อย่างยิ้มได้ไม่เชื่อคุณลองกลับบ้านวันนี้เก็บความเป็นเด็กไว้ในใจไปส่องกระจกแล้วบอกตัวเองยิ้มให้กับตัวเองแล้วบอกว่าวันนี้ท่ามกลางสังคมที่มันผ่านไปอย่างแปรผันเปลี่ยนคุณเก่งแค่ไหนที่มีชีวิตอยู่ขอเสียงคนที่มีชีวิตอยู่อย่างเต็มภาคภูมิอีกทีครับ จากนี้คุณอยากทำอะไรคุณอยากกอดคอกันคุณอยากวิ่งอยากเดินคุณทำได้เลยครับ เอาความเป็นเด็กของคุณออกมา Do whatever you feel because you are ที่ ชื่อว่าโลกใบ ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุยี่สิบแปด ทุกวันที่ผ่านฉันไปเพียงแต่เรื่องแปลก แต่แปลกแค่ไหนก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยคนนั้นจะได้ทำความเข้าใจ BANGALOW SoundWave ทุกคนสุดยอดมาก ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ก่อนจะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับพวกเขา เติมกำลังใจให้กับตัวเอง และพวกเรายินดีที่จะบอกว่าเราดีใจที่ได้เจอทุกคนในค่ำคืนนี้มากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ถ้ามีโอกาส เราหวังว่าเราจะได้เจอทุกคนอีกครั้ง และเราจะกลับมาสนุกด้วยกันอีก ไม่ว่าจะเจอวันนั้นหรือไม่ เราดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ และก่อนจะจากกันไปในคืนนี้ พอผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ผมอยากได้ยินทุกคนตะโกนคำว่าชีวิตสักที ดังที่สุด ยาวที่สุด ระบายมันออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ อย่างที่คุณอยาก อย่างที่คุณจะเป็น กลับบ้านในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุข และขอให้ทุกคนโชคดีครับ สอง ชีวิต